สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stranded Deep นะครับ วันนี้เราจะมาทำการท้าพิสูจน์กันนะครับ ซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยผมได้ ทำการสอบถามนะครับ สอบถามผ่านคลิป แล้วก็ให้คนบางคนนะครับ บางคนที่อยากจะตอบกลับนะครับ <laughs> ก็ตอบกลับมาว่าทำยังไงผมถามนะว่าทำยังไงถึงจะสามารถ ปลูกไอ้พวกนี้ได้นะ ปลูกผลไม้หรือว่าปลูกทำฟาร์มอะนะครับ ได้ครับผม ซึ่งมีแนวคิดหนึ่งนะที่ผมเห็นแล้วน่าสนใจนะก็คือให้ใช้ที่ขุดเนี่ย ไปขุดต้นมันเลยนะครับ ก็คือขุดต้นมันก่อนที่เราจะตัดมันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะ เพราะงั้นผมจะลองไปทำดูครับผม นะครับเด็กเงียบ จะลองไปถอนดูว่าถอนยังไงถึงจะได้มาเป็นเมล็ด นะ ขอดูก่อนเผื่อว่ามันอาจจะมี ที่ถอนแบบอื่นด้วย โอเค ไม่น่าจะมีแหละนะ ไปครับ จัดไป ไหนว่า รู้สึกจะอยู่ตรงกลางนะครับ กับตรงนู้นอีกหนึ่งต้น แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งต้นนะครับ บนเกาะนี้มีทั้งหมด3ต้นนะ โอเค มา ลองดูซิจะได้เมล็ดมันหรือเปล่า ถ้าเกิดได้นี่ต้องขอบพระคุณคนที่ให้คำแนะนำมาอย่างงามเลยนะครับ ขอบพระคุณมาก เฮ้ย ขึ้นสีเขียวอย่างนี้ มีแนวโน้มว่าจะทำอะไรไม่ได้ โอเคนะครับ จากผลสำรวจก็คือพบว่านะมันก็ยัง <laughs> ขุดไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะทำไงกับมันแล้วเนี่ย ปวดหัวครับ ผมว่าต้องปลูกได้เฉพาะไอ้พวกไอ้นั่นแหละครับ พวกฟรุตอะนะครับ พวกฟรุต เนี่ย พวกต้นอย่างเงี้ยครับ ก็คือพวกหัวมันเนี่ย น่าจะปลูกไม่ได้ครับ เอาเน่าแล้ว ชิบหาย <laughs> เน่าแล้ว โอ้โห เอามาตั้งทีเน่าเลยครับ เฮ้ย ยังได้หรือเปล่านี่ เอามาลมควัน ย่างลมควันได้เปล่า ประมาณว่าคืนความสุขแก่หัวมัน ไหนลองดูซิ เอาไปย่างดูก่อนนะครับ เอ้ย ลมควันดิใช่ป่ะ เขาเรียกกันลมควันนะครับ ก็คือทำให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ โอเค จุดไฟก่อน จงลุกโชน 3ลูกเสียฟรีเลยนะเนี่ย ติดยากเหลือเกิน หรือว่าฟืนหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ยัง โอเค เอาไม้มาด้วย โอเค เพิ่มฟืน เพิ่มฟืน เสียงยังแบบ ยังย่างได้อยู่นะ จะรอดูครับ ไปหาผลไม้ที่อื่นกันครับ หวังว่านะครับ <laughs> หวังว่ามันคงมีอีก อ้าว เฮ้ย ที่ขุด อ๋อ นี่ อันนี้ผมโหลดเซฟใหม่นะครับ ไม่มีสักลูกเลยเหรอ เหลือไว้สักลูกเนี่ย โอ้ไอไป เอ็งกวาดหมดเกาะเลยเหรอ เนี่ยมันไม่เหลือสักลูกเลย น้ำตาจะไหล และที่เซ็งกว่าคือมันไม่เกิด <laughs> มันไม่เกิดใหม่เลยครับ อะไรเนี่ย เฮ้ยหรือว่าถ้าเราลดน้ำแล้วมันจะเกิดใหม่หรือเปล่า เนี่ยลดน้ำมันนะครับ ลองดูสิลองดู ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ลดน้ำให้มันครับ ลดแล้วมันอาจจะงอกใหม่ <laughs> ไม่แฮะ โอ้อะไรวะเสียใจครับเนี่ยเสียใจมาก อันนี้มีน้ำอยู่ โอเคต้มน้ำพลาง นะครับผมว่าเราควรจะทำที่กรองน้ำเพิ่มนะครับเพราะว่าเรามีถังอยู่เยอะเลยนะครับถังนี้ดูดิ <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 7ถัง 7ถังนะครับเอาถังไปขายได้เลยเนี่ย ซึ่งผมจะทำที่กรองอันนี้นะครับที่กรองน้ำแบบเนี้ยนะครับ ไหนวะ แบบนี้นะครับ ทำ สัก2จุดแล้วกัน นะ ไปวางไหนดี ตรงนี้แหละจะได้ดูรู้เลย วางนี้แล้วกันนะ เอ้ยไม่เอาครับใกล้บ้านเกิน ตรงนี้แล้วกันเจ๊ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง เอ้ยอีกสักอันหนึ่งครับ เป็นน้ำฉุกเฉินนะครับเวลาเราอยู่ใกล้เดี้ยงแล้ว เป็นที่กรองน้ำฉุกเฉินนะครับ อีกอันหนึ่งเอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แชะ ตรงนี้มีผลเกิดไหมสักลูก สักลูกสิ ไม่เกิดเลย <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตา ผมไปดูคลิปฝรั่งมานะครับเห็นเขาปลูกได้นะ แต่ว่ายังไม่เคยเห็นใครปลูกด้วยหัวมันเลยครับผม ซึ่งผมสันนิษฐานนะครับว่า ปลูกด้วยมันไม่ได้นะปลูกด้วยหัวมันเนี่ยนะครับ ไม่ได้ครับผมแต่ว่าปลูกได้เฉพาะไอ้พวกผลไม้ครับ พวกฟรุตอะนะ เพราะงั้นก็ต้องทำใจครับ ซึ่งเราก็ เก็บมันมาหมดแล้วนะครับ <laughs> เก็บหมดแมปแล้ว แต่ไม่แน่นะครับอาจจะยังมีผลไม้สักลูกสองลูกหลงเหลืออยู่ก็เป็นได้ ผมอาจจะทิ้งเอาไว้นะเพราะว่าผมไปดูคลิปฝรั่งเนี่ย ผลไม้เน่าเนี่ยนะครับมันก็ยังสามารถปลูกได้นะครับ แต่บังเอิญผมจำไม่ได้ว่าผมทิ้งเอาไว้ไหนแล้วนะครับจำไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดอยากให้จำได้เนี่ยก็คงต้องกลับไปดู part เก่าๆครับซึ่ง <laughs> part ไหนวะ ยิ่งจำไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยครับ ผมว่าหาทั้งชาติก็ไม่เจอครับเนี่ย มันอาจจะกลายไปเป็นปุ๋ยแล้วก็ได้ทิ้งไว้นานเกิน มันคงไม่อยู่แล้วแหละ นะครับเพราะงั้นทำใจ แล้วก็หาตามเกาะต่อไปครับ เนี่ย สักลูกอ่ะไม่เกิดเลยอ่ะ ใจร้าย ลูกเดียวเนี่ยไม่ให้เลย <laughs> ไม่ให้เลยเหรอ เสียใจ ที่เกาะนี้มีตั้งเยอะแยะนะครับต้นไอเนี่ยต้นผลไม้เนี่ยต้นฟรุต ขอสักลูกเดียวก็ไม่ได้อ่ะ นะครับ ส่วนตูก็จะเก็บแดกอะไรหมดเนี่ย นี่คือด่าตัวเองครับ มันไม่เกิดใหม่อีกแล้ว แต่ว่าต้นยูคาเนี่ยอันนี้มันชื่อต้นยูคานะผมเรียกผิดมาตั้งหลาย part นะครับแต่ว่าต้นยูคาเนี่ยมันเกิดใหม่นะครับ ใบมันเกิดใหม่ แต่ <laughs> ไอ้ต้นฟรุตดันไม่เกิดเฮ้ยเกาะนู้นจะว่าไปผมไม่ได้ไปนานแล้วนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะเผื่อว่าอาจจะมีของเกิด มันมืดอีกแล้ว ไปฉายซิ วิ่งใต้น้ำ วิ่งใต้น้ำของแท้เลยเนี่ย อันนี้คือการสำรวจนะครับหาผลไม้ <laughs> ไม่มีครับมีแต่ต้นโง่ๆอยู่3ต้น ต้นยูคา แล้วก็ต้นปาล์ม โอเครู้สึกว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับที่เกาะฝั่งมุมซ้ายนู่นนะครับ ผมจะเจออยู่ต้นหนึ่งนะครับมันมีผลอยู่ด้วยแต่ว่าผลนั้นเนี่ยมันเก็บไม่ได้ผมว่าผลมันบั๊กอยู่แต่ว่ามันเห็นผลอยู่อะนะครับมันเห็นผลอยู่แต่ว่ามันเก็บไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันบั๊กครึ่งหนึ่งติดอยู่ในหินก็อีกครึ่งหนึ่งออกมาข้างนอกอะนะครับมันเลยเก็บไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วกันนะครับ <laughs> ผมจะพยายามงัดมันออกมาจากหินแล้วกัน งัดมาสุดๆเลยเดี๋ยว สวัสดีวิลลี่ เอ็งจะไปด้วยไหมตอนนี้ผมเริ่มบ้าแล้วครับเริ่มบ้าในเรื่องแคสเวสแล้ว เริ่มบ้าพอๆกับในหนังแล้ว ทิ้ง วิลสัน จำฉากนั้นได้ขึ้นใจครับฉากวิลสันลอยทะเลอุ้ยเป็นการ spoil ปะเนี่ยคงไม่นะ อันนี้ย่างก็ไม่เป็นผลแล้วครับเพราะมันเน่าไปแล้ว เสียฟรีเลย3ลูกแต่ว่าเก็บเอาไว้ครับเผื่อว่ามันอาจจะใช้ทำอะไรได้ในภายภาคหน้า อาจจะมีอัปเดตใหม่ครับผมก็คือเราสามารถปลูกด้วยหัวมันได้ก็ไม่แน่นะเก็บไว้ก่อนนะครับ หรือว่าไอ้3ลูกนั้นเราเก็บเอาไว้ในกองนี้หรือเปล่าเนี่ย จำได้ว่า ไอ้ฟรุตครับไอ้ผลไม้เนี่ย มันเป็นผลไม้เน่าผมจะเก็บเอาไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เก็บหรือทิ้งเอาไว้ น่า จะไม่ได้เก็บเอาไว้ครับ น่าจะทิ้งไปเลย <laughs> น่าจะทิ้งลงทะเลไปเลยมั้ง โอเคไปดูในบ้านหน่อยดิไม่ได้เข้ามานาน นี่ครับยามอร์ฟีนเพียบ ติดมอร์ฟีนนะเนี่ย กับ antibiotic ยาแก้ไข้อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้คลังอาหารนี่ครับกระป๋องของ rare item มาก เก็บมาตั้งแต่ ก่อนสร้างบ้านหลังนี้ซะอีกนะครับก่อนที่จะอัปเดตใหม่ ซึ่งอัปเดตใหม่นี้นะครับไอ้กล่องเนี่ยไอ้กระปุกอาหารเนี่ยไม่มีแล้วนะครับมันไม่มีแล้ว เพราะงั้นอันนี้เลย เป็นกระป๋องอาหารที่โคตรจะ rare item แทบจะเรียกว่าเป็นการเกิดใหม่ของพระเจ้ามาในรูปแบบกระป๋องอาหารครับ อย่างนั้นเลย โอเค นะเช็คใต้ถุนบ้าน เผื่อตูทิ้งผลไม้เน่าไว้ใต้ถุนบ้าน เช็คให้หมดครับเช็คให้หมด โอเคมาถึงแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ามันกว้างแปลกๆแฮะ เหมือนเกาะเกิดใหม่ยังไงอย่างนั้น ไม่รู้นะครับลงไปดูก่อน ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่มันจะบั๊กอยู่ในหินข้างในนั่นนะครับเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน เกิดอะเป่า เกิดอะเป่า ไม่เกิดแฮะ นี่ มีอะเป่าสักลูก ถ้าเหลือสักลูกนี่กราบงามๆกราบต้นไม้เลยเนี่ย นะครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอีกแล้วครับ หมดแล้วไม่เหลือ สักเอ้ยต้นนี้ไง ต้นนี้ไง ที่ผมบอกมันบั๊กอยู่ในหินครับแล้วก็เจอลูกหนึ่ง เอ๊ะ เจอหรือเปล่า ต้องดูให้ดีๆครับ <laughs> ถ้าจะแงะหินดูเลย มันต้องมีสิ พยายามเสาะหาครับ เห็นอะไรเหลืองๆนะครับก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ทุย ไม่เห็นแฮะ อยากจะทุบหินจริงๆเลยเหมือนไมน์คราฟเนี่ยทุบได้เปล่า ทุบหินเหมือนไมน์คราฟทุบออกไปสิ เกะกะออกไป ตัดทิ้งก็ไม่ได้ เดี๋ยวลองเอาเมาส์ไปจี้ดูครับลองเอาไอ้เนี่ยไปจี้ดูว่าเผื่อว่ามันขึ้นมาในหิน เช่นขึ้นมาให้เก็บผลไม้ในหินได้มันอาจจะบั๊กอยู่ก็เป็นได้ครับ แล้วถ้าเก็บได้นี่โอ้โหจะเป็นผลไม้สุดท้ายบนโลกเลยผมขอใส่ไว้ใน Guinness Book นะครับ เป็นผลไม้ลูกสุดท้ายในโลกนะครับ ใส่ไว้ใน Guinness Book <laughs> เฮ้ยไม้แพลง รอดมาได้ยังไง เจอไม้แพลงข้างทางครับ ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่ <laughs> โอเคผมสำหรับเกม Stranded Deep นะ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ